ก็เกินไป พี่ครับ ขอสแกนหน่อยพี่ ขอแบบสั่นๆทุบตรงนี้เลยพี่
นี่ไง
อ้าว
เห็นเมื่อกี้มันเอาระเบิดมาวางไว้นะ
โอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ยมี Claymore ด้วย
ได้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 แล้วได้แล้วได้แล้วอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้เลย หน้าห้อง หน้าห้องบีอ่ะ
เฮ้ยพี่มีตัวอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
หน้าห้องบีมี Claymore หนึ่งอัน แล้วมีหน้าห้องเอก็ Claymore อีกหนึ่งลูก
วิ่งอย่างเร็วอ่ะ มี Valkyrie พี่
อยู่ตรงไหน
Valkyrie อยู่สุด
เฮ้ยมี Claymore ด้วยระวังนะข้างหน้า
เฮ้ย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  กูรอด
ระวัง Claymore นะจ๊ะบอกเลย
ได้เลยครับพี่ชายสุดหล่อ เฮ้ยพี่กล้องไม่ไอ้นี่ทิ้งเหรอกล้องด้านหลังไม่ยิงทิ้งเหรอ
ไหน
เนี่ย
ไม่เห็น
ไอคิว
ไอ้เน็ตหัวควย
ไอคิว
ไอ้ควย
ปอน Claymore ด้านหน้าปอน
ไหน
นั่นน่ะ
ไหนพี่บอกผมพี่ติ๊กบอกผมดิผมจะยิงให้ง่ายเนี่ยไหน เฮ้ยพี่มีคนวิ่งออกมา
เอ้าไอ้เหี้ยมันออกมาไงวะ
ก็วิ่งออกมาเลยอะ
ไอ้กลางไอ้สัตว์มันไม่ใช่ claymore มันเป็นที่ฮิว
เลือดเหลือ 13 เลือดเหลือ 13แล้ว
thank you พี่ชาย
เดินกระตุกกันทั้งแมปเลยโคตรชอบเลยว่ะเฮียไม่เล่นแม่งแล้ว <laughs> เอ้ยโคตรเศร้า
อยู่ในห้อง
อยู่นี่ตัวหนึ่งพีคาเวล่า เดินไปโน่นละเดินไปโน่นละ
โอ้ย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 
เอ๊ะ
โอ้ยตัวกูอยู่ตรงไหนแล้วตอนเนี้ย
นี่นี่หลังนี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยพี่คาเว
One friendly operator remaining.
เดินออกมา แล้วเอ้า
เอ้า
เอ้า
ไม่รู้
เอสเคขอแก้มืออีกสักรอบสิไอ้เชี่ย
<laughs> อ่ะพี่ one man squad จัดไปดิวะ
15 seconds left.
One man squad ไหน
10 seconds remaining.
เดี๋ยวตอนนี้เล่นก่อนเลยนะครับ
ได้เลยครับ
5 seconds left.
เฮ้ยพี่แมน
All friendlies have been eliminated.
One man squad
ไป
ถ้าเมื่อกี้มึง
ยังไง
ถ้าเมื่อกี้เล็งก็โอเคแล้วนะ เพราะว่าเล็งปุ๊บเองยังได้ไอ้นี่อยู่ไงได้ที่ฮิวอยู่ มันเอาตัวฮิวเพื่อนมาเล่น
ไปเล่นตัวแท้งดีกว่าเพราะว่ายิงใครเขาไม่ค่อยตาย
เห็น
เล่นนี่แม่
พี่จะไปเกิดแถวนู้นเหรอได้ปะ
แท้ง
แบ็คเด
เฮ้ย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  เขาจะเอาจริงเหรอ อ่า เล่นได้พี่ไม่มี
โอเค
มันเดินกระตุกอ่ะไอ้
ใครว่าเลยครับ
ไม่ไหววะพีไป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 พีพีไปพีไป
มันเดินกระตุก
อะไรพี่อะไร
ไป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  meta meta
เอาดิ
มึงเปลี่ยนตัวเลยไอสัตว์เอาไอตัวแฟดไปโลแฟดไป
เอาดิเมตา
อย่างน้อยมันยังมีประโยชน์กว่าไอตัวส้นตีนนี่เยอะแยะเลย
นี่ไงฟินก้านี่ไง
Use your drone to locate a bomb.
ไม่จริงๆปกติเมื่อกี้ผมเล่นบาว่ามันก็ได้อยู่แล้วนะแต่บาว่ามันก็ดีแต่มันก็ดีอ่ะอืม เอาอะไรมากอ่ะ
เดี๋ยวกูก็เล่นหนวด
เออพี่
เดี๋ยวกูเล่นหนวดคำด้วย
ทางเข้ามันไม่ทางเข้าไม่อยู่ทางนี้พี่ตรงนี้มันลงไปแล้วมันไอ้นี่ไม่ได้ มันไม่มีรู
อ๋อ
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนมันมีรูอยู่ขึ้นไปก่อน ตรงไป ไม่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 เออทาง
Drone has located a bomb.
นั้นอ่ะไม่เออทางนั้นแหละแล้วก็ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายหันซ้ายหันซ้ายหันซ้ายพี่
10 seconds.
ไม่นี่เลยแล้วย้อนกลับไปก่อน
5 seconds to insertion.
เห็นนั่นน่ะรูน่ะ
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยลงมาแล้วจ้าเอ๋เฉย
ใจเย็น ใจเย็น
Found a bomb. Make your way to its location.
เฮ้ยพี่ระวัง
ใจเย็นเว้ย
spawn peek ตัวหนึ่ง ลีเชียน spawn peek
ไอ้เหี้ย โบ๊ะบ๊ะจัด
สวยพี่ หึ
โอ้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 เหี้ย กล้อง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 
ก็ยิงทิ้งดิพี่
กูใช้โดรนอยู่ ยิงไง
เอาอะไรพี่รอผมทำไมพี่เข้าก่อนเลย
รอข้าพเจ้าด้วยเดี๋ยวข้าพเจ้าไปเป็น เดี๋ยวข้าพเจ้าไปเป็นก้อนเนื้อให้รอแป๊บ กำลังเดินกระตุกอยู่
เฮ้ยสวยเลยพี่
เฮ้ยเฮีย พี่โฟก warp ว่ะ พี่โฟกเปิดโปรใช่ไหม warp ได้นะ
ไอ้เหี้ยไปไหนกูต้องเดินไปทางไหนเนี่ยข้างบนเหรอ
เออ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 
ข้างหลัง
เดี๋ยวไปยืนรับกระสุนให้เพราะกูทำประโยชน์อะไรไม่ได้ กูยิงใครเขาไม่ได้ครับตอนนี้วางระเบิด
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
หึ บอกกันแล้วเหรอ
อยู่นี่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 
พี่โฟกออกไปไอ้นี่ก่อน
อ้าฮูดไม่ทัน
หลังเข้าหลังเข้า ยกหลังปอน
อยู่นี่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 
เฮ้ย
อยู่นี่หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัว
พี่ปอน ฮูด
อยู่ข้างหลังข้างหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าหลังเข้า หลังเข้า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  หลังเข้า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 
ไอ้เชี่ยเอ้ยกูติดนิสัยกดไอ้นี่อีกแล้ว
หลังเข้าหลังเข้า
เหยียดเค โง่
ก็คือ
เหลือใครเนี่ย
ไม่มีใครมาช่วยข้าพเจ้าเลยข้าพเจ้าเน็ตไม่ค่อยเน็ตเหี้ย
cover หน่อยพี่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 
โอ้ยอยู่
Defuser is active. Protected at all costs.
เออบูทหมดข้างหลังนั่นแหละพี่ อ่าขึ้นไปก่อนพี่ เออนั่นแหละมีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัวระวังพี่มีอีกตัว เออไม่ไม่ไม่บนไดใช่ใช่ขึ้นบันไดแดงไปเลยพี่ ขึ้นบันไดแดงไป ขวาขวา สวยพี่สวย
โอ๊ย
เฮ้ยพี่การยิงล้มไปแล้วพี่
เออ
ระวังได้ใช่ใช่ด้านหน้าด้านหน้าเห็นปะเออเออนั่นแหละพี่เออนั่นแหละเออ
เอ้า
ไปได้ยังไงไอ้ยังมันเกิดขึ้นอะไรวะ
เหี้ยโดนโล่กระแทกตาย
เอ็ดแค่
พี่การทำได้ยังไงอะ
เหี้ย
พี่การเขาไม่ซูมประโคบและยิงไงโอ้โหเหลือจะเชื่อ
เป็นโล่เหมือนเดิมครับ
น่าจะเล่นห้องเดิมแหละดูทรงแล้ว ไอ้เหี้ยไม่เล่นแม่งไอ้เหี้ยฟิวหรือจะเล่นฟิวเหมือนเดิมเออกูเอาฟิวเนี่ยแหละ
อ่ะรอบนี้เดี๋ยวผม มาพี่รอบนี้เดี๋ยวผมเล่นตัวนี้ให้อะ แอร์แจ๊บ
นอนแมทอ่ะ
ใช่ พี่บอกอยากเห็นไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
อยากรู้ไม่ใช่เหรอพี่ว่าแอร์แจ๊บเป็นไง
โอเคทางเดิมใช่ไหม
มั้ง อ๋อถ้าโดนอะทางเดิมพี่ เออใช่เข้ารูนั้นไปเลยนั่นแหละแล้วก็ขึ้นชั้นสองชั้นสองเสียงอยู่ชั้นสอง
โอ้ย
ไม่ไม่ตรงนั้นไม่ใช่ทางขึ้นชั้นสองไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่
มันมีไหมไม้บรรทัดนะ ฮะไม้บรรทัด
ใช่ใช่ขึ้นบันไดไปขึ้นบันไดไป
ไม้บรรทัดอยู่ห้องนู้นหมดเลย
มีบันไดเท่ากับชั้นสองพี่
ห้องเก่า พุทธ นั่นแหละเหล็กทั้งสี่ขนาดอยู่นั่นหมดเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย หน้าบันไดสองตัว
โอเคพี่ไปเกิดฝั่งนู้นเลยไปเกิดฝั่งนู้นเลยอยู่ฝั่งนู้นจริงอยู่ฝั่งนู้นจริง
10 seconds.
มันเป็นไปได้ยังไง
You must locate and defuse the bomb.
อยู่ห้อง ไหน
เออชั้นสอง
You have located a bomb.
ชั้นสองหน้าบันไดแดงที่เดิมเลย ใช่ปะตรงนั้นอะ
รอแป๊บรอก้อนเนื้อด้วยเดี๋ยวก้อนเนื้อนำให้อะ
ไปไปได้วิกกี้
เออใน site มีสองตัว
กูต้อง cover ใครวะเนี่ย cover ปอนเดี๋ยวไปหาปอนก่อน
นี่ไงหนึ่งตัวไปละ
เอ้ย cover พี่อ้นนี่หว่า
กูไม่ให้มึงเห็นหรอกไอ้เหี้ย อยู่นั่นหนึ่งตัว
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันยิงได้ไงวะ
นะจ๊ะ
ไอ้เหี้ยแม่งยิงผ่านรูไอ้สัตว์
มีอยู่ไหนอะพี่
นี่ไงน่ะดักหน้าประตูที่เดิมเลย
ไอ้เหี้ยโดนยิงว่ะ เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวผีอีผีอยู่กับกู
ที่เดิมเลยจ๊ะ
อีผีอยู่กับกูครับ
อะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วพี่จะล่อมาทำผมทำไมล่ะ
เดี๋ยวผมการให้ครับ
พี่ต้องนำผมไปดิมาโดน air jab แล้วเนี่ยพี่ มาโดน air jab แล้ว
มันคืออะไรวะ
อ๋อตัวโดน air jab ตัวโดน air jab อยู่นี่ ดีเชียน นี่นี่นี่พี่เข้าตรงนี้ไปเลยพี่เข้าตรงนี้ไปเลย ปิงสี่ปิงสี่ปิงสี่
แอนดู
กำลังขึ้นครับ ไม่รู้นะอยู่ตรงไหนอะ
พี่เข้าประตูตรงนี้ไปให้หน่อยดิ
นี่ อยู่ตรงไหน
ปิงสี่ปิงสี่ ตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะเออประตูตรงนั้นแหละพี่ ส่วนพี่การพี่เปิดตรงนี้เลยพี่เปิดรูเลยพี่เปิดรูเลย เปิดรูเลย
โอ้โดนระเบิดมีสองตัวมีสองตัวมีสองตัว
ไม่เอาลูกซองเปิดรูดิพี่มันเป็น soft wall
เย็ดเข้
นั่นแหละพี่การเปิด
ในห้องกันนั่นแหละยิงในห้องมันอยู่ในห้อง
อ๋อบันไดตัวหนึ่งบันไดตัวหนึ่ง
การลูกซองในมือมึงอ่ะเปิดเลยไอเห็นป่ะที่มันเป็นไม้ข้างๆมึงอ่ะเปิดเลย
โอ้ยเป็นพิษตาย
เอาปืนมึงอ่ะยิงเลย
ช่วยไอหน่อย
ใช่พี่
นั่นแหละเออนั่นแหละยิงเลย
อ๋อไอ้เหี้ย
มึงช้าไปเพื่อน
ตะกอนเมาส์แม่ง
อื้อเหือ
เหี้ย
เกือบตาย
5 seconds remaining.
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ทัน โอ้เนี่ยพี่มันเป็น
The time limit.
soft wall พี่มันไม่มีจุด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 พี่เอาลูกซองยิงเลย
ไม่ได้เปลี่ยนเมาส์แล้วไอ้เหี้ยกูจะไม่ยอม
โอ้โห นั่นแหละพี่
ไม่ดีขึ้นเลย
เก็บความแค้นนี้เอาไปยิงฝั่งตรงข้าม
กูจะไม่ยอม
เล่นเล่นห้องแรกดิพี่ เล่นห้องมงสุด
เล่นตัวโล่แล้วกันนะครับเพราะว่ามีประโยชน์ครับขอโทษครับน้อง
มีประโยชน์จริงครับไม่เป็นไรครับมีประโยชน์จริงครับพี่
ๆเอาลูกซองมายิงกระบาลมันดีไหม
ฮะ พี่เล่นปืนพี่เล่นไอพีพี่เล่นP90 MP5 อะเดียวแล้ว
<laughs>
<laughs>
ฟังดูแล้วทีมเริ่มท้อแท้กับกูแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่คือพี่เอาลูกซองมาผมทำไซส์แทนได้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่พี่
เกาะอยู่มองนี้ เกาะอยู่มองนี้นะ
นี่เปิด นี่พี่ปอนเรียบร้อยแล้วพี่
อ้าวเฮียแล้วกูทำไอ้เฮียกูติดกระจกผิดด้าน
เอ้าอะไรเดี๋ยวพี่ปอน
จบแล้ว
พี่ปอนวัดอีดิทอ่ะ
Op 4 has found a bomb.
ไม่เป็นไรพี่กระจกมีหลายอัน
10 seconds to insertion. 5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
มาตรงไหนอีกวะตรง
เฮ้ยมาเก็บเกาะดีไม่เก็บเกาะกันนะครับน้องๆ
ฮะแถวนี้เนี่ยพี่
มา
ครับครับครับพี่ชาย
เดี๋ยวต่อยเลย เดี๋ยวต่อยหน้าเลยไปเก็บเกาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหต่อยเลยอะพี่
เก็บแล้วคาริโฟ
ยิ่งไม่มีประโยชน์อยู่
เก็บแล้วคาริโฟกันเลย
เฉยเลย
กูท้อแท้กับการ เหมือนเน็ตจะเริ่มดีขึ้นมาหน่อยละ
เออเห็นว่ามันไม่ได้อยู่ที่เน็ตหรอกพี่มันอยู่ที่เกมมันไอ้ เฮ้ยพี่มันมีกาลีนะ
หลัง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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งตัวตายหนึ่งตัวผมได้หนึ่งตัว
พี่โฟกหลัง การระวังตายนะ
ไหนวะ
ไอ้การ
เฮ้ย
กูก็บอกอยู่ชิบหาย
อะ
<laughs> กูจะรั่วเลย
มือใหม่ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรเอาใหม่
เรื่องแบบนี้มันไม่เกิดขึ้นแม่ก็ว่ามือใหม่ก็ตามเพราะมันเล่นโง่ยิ่งกว่าไอ้
ไม่เป็นไร มันเป็นปกติเว้ยเกมนี้มัน
เออ
เป็นเกมที่มือใหม่เล่นยากมาก
ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดหรอกผมก็ผ่าน
อะ
รู้นี้รู้นี้
การฝึกฝนมาทางนั้นแหละเฮ้ยพี่อันนี้ไม่ต้องติดก็ได้นะ
โอ้
แต่ตรงเนี้ยไม่ต้องติดพี่
แต่กูติดไปแล้วไง
เฮ้ยบนได
โหสลิงนะครับบอล
ทำไมตาย พี่เยเกอร์แท็กผม
ตาหน้า กลัวใหม่ไอ้เหี้ยกูจะไม่ยอม
One Op 4 remaining.
กูเปลี่ยนเมาส์ทั้งทีกูแพ้เขาได้ไงไอ้เหี้ยไม่ได้
เฮ้ยพี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนอะติ๊กดิ
เออประตูอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ไฟเยอะๆอะพี่
ประตูหน้าเหรอ
ใช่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 
มีกี่ตัว
มีตัวเดียวเหลือตัวท้ายแล้วพี่
เดี๋ยว พี่รอพี่ก่อนนะ
นั่นแหละ
อ้าวโอเค
<laughs>
Hostiles eliminated.
เนี่ยพี่ดูสภาพที่แบบเขาเห็นดิไอ้มัน
กำลัง กำลังจะออกแบบวิ่งออกไปยิงโกโก้เลยแบบจะออกเกือบรอแล้วไอ้เหี้ยโดนพี่อ้น
ไม่เคยเห็นแบบ
คุมกำเนิด
เอออยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟเยอร์เลยอะช็อตไปแก
ฆ่ามัน
โอ้โห
โอเค
ช็อตเมื่อกี้แม่งอยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟเยอร์อะ
พอได้เล่นโล่แล้วรู้สึกอยากซื้อแคสเลยในทันที
ไม่ตัว
เฮ้ยพี่
เนาะ ต่อยกับกูแย่งแคสเปล่า
พี่เล่นเลยพี่เล่นเลยผมให้เลย
ไม่อะพี่ว่าพี่อยากเล่นอาซาบิว่ะว่าจะซื้ออาซามิไม่ก็คาเวล่าสองตัว
ครับ เอาเลยพี่เอาเลย อยากเล่นตัวอะไรซื้อเลย ผมมีเกือบทุกตัว <laughs> รอเล่นนะ
อยากได้ทุกตัวแต่เงินไม่มีว่ะ
Secure the bomb.
มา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 อย่างแรกเลยนะครับคือ map นี้พี่เล่นตัวอะไรวะ
บันไดนายบันได
พี่ตัวพี่ที่ได้มันหนาไปใช่ไหมพี่ก็
เฮ้ยโดนโดน
คือปกติตัวนี้เขาไม่ได้ใช้ลูกซองกันหรอกนะพี่ผมบอกไว้ก่อนเลยเตือนไว้นะตรงนี้ว่าเอ้ย ว่าปกติอีลาไม่ได้เล่นลูกซอง พี่ตรงนี้ไม่ต้องติดไฟฟ้าพี่ตรงนี้ผมมานั่งเล่นเฉยๆติดไฟฟ้า
10 seconds.
มาหยิบคืน
นี่ติดตรงนี้นี่นี่นี่ติดตรงแถวนี้ดีกว่า
5 seconds to insertion.
ไม่
แต่ว่า
ตามผมมาพี่ตามผมมา
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bomb.
งานเร่งหน้างานอีกแล้วไม่ติดแม่งไรเหี้ย <laughs>
ก็ได้เหมือนกันพี่ห้องนี้เล่นไม่ต้องติดเลยก็ได้
เออ
พูดจริงๆมันได้พี่แต่ติดก็ได้ไม่ติดก็ได้ มันแล้วแต่สูตรของแต่ละคนนอกพี่ปอน แต่ว่าตรงเนี้ยไม่ต้องติด โอเคไหมตรงเนี้ยไม่ต้องติด
มาละมาละมาละที่เดิมเลยรูหนอนรูหนอน
เฮ้ย เฮ้ยโลโลโลพี่โลโล
นอนไหนวะ
Op 4 has located a bomb.
ไหน โล่อยากเจอโล่จังเลย
You know what to do.
ลูกเอ้ยโดนโดน อ่าจริงดิ ชิบหายโอ้ย
เอา
ปึ้ม
เย็ดเค
ตายไอ้โง่
เฮ้ย เขาเก่งจังอะ สวยพี่สวยสวยกลับมาก่อนกลับมาก่อน
อย่าห้ามพี่น้องพี่จะปีนออกหน้าต่างแล้วน้อง
เฮ้ย อย่าเลยพี่
ไอ้ปืนเชี่ยนี่มันเล่นไงวะ
ไอ้
โอ้ยพี่ตรงผมตัวหนึ่งฟิว
อยู่นู่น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 
โลมากฟิวโลมาก ปิงหนึ่งปิง เออนี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวเข้ามาแล้วพี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยครับผมข้างหน้าเลยครับ ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยหน้าจริงหน้าจริงยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
เฮ้ยเฮีย
ปาควันปาควันปาควัน
โดนยิงแล้ว
เอ้ยมันปาแฟดพี่มันเดิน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 ไปมันเดินไปมันเดินไปมันเล็งอยู่พี่มาเข้าไซไปแล้วมาเข้าไซไปแล้วดาว
อยู่นี่ตัวหนึ่ง ทำประโยชน์ได้
ไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมอไปแล้วครับหมอมันไปแล้วมันอยู่ในไซต์สองตัว สวยล้มตัวหนึ่ง100 เปอร์โดนแถบขับพันสองรอบ สวยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนระเบิด
เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่มัน200 IQ ของจริงดูดิ200 IQ ของจริง
กูว่าแล้วแม่งต้องเดินแล้วมันก็เดินแน่ๆ
แม่งโดนแท็บกันรัวๆเลย ไอ้เชี่ยแท็บ200 IQ
บอกแล้ววัตถุระเบิดเลยเอ้ยรอบนี้เอาชั้นนี้ดีกว่ามั้งชั้นแรกอ่ะ
รอบนี้ เออ
ไอ้ล่างสุดอ่ะอันล่างสุดอ่ะ
ใช่ใช่เล่นห้องนี้แหละพี่
ห้องนี้เหรอ
เออห้องนี้แหละห้องนี้ห้องนี้เล่นได้ห้องนี้เล่นได้
ห้องนี้กันไงวะ
ห้องนี้ก็กันไม่ให้โดนแท็บตายอะพี่
เอาไฟฟ้าไปดีกว่า
ง่ายๆ
เอาตัวนี้ไปดีกว่า
ผมรอเล่น แต่ว่ามันมีไอ้นี่อยู่มันเล่นได้มันเล่นได้เชื่อผม เชื่อน้อง เชื่อน้องเหอะ
เชี่ยดีไหมเนี่ย
ด็อกเตอร์
เดี๋ยวพี่ล้มให้
อะไม่ผมอ๋อได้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  ฮะเดี๋ยวตัวที่พี่แต่ตัวที่พี่เล่นมันอะไรอะ
ครับงาน
<laughs>
Secure the area.
ตัวโลมไง
พี่
Keep the bombs protected.
พี่อะพี่นะพี่มายิงเปิดตรงนี้ก่อนเลย เอ้ยพี่ตรงนี้ไม่ต้องยิงเปิดก็แต่ไม่เป็นไรยิงเปิดได้เหมือนกันเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยยิงเอาเปิดเท้าพี่เปิดเท้าเนี่ย เปิดเท้าพี่เปิดแค่เท้าไม่ต้องเปิด
ไอ้เหี้ยโดนไปไหนแล้ววะ ตะกี้
พี่อยากรู้คำพูดของผมไหมพี่ผมเรียนมาพี่ กูก็ไม่รู้เหมือนกันวะ จากเพื่อนผมเอง ไม่ต้องเป็นห่วงพี่
10 seconds left.
<laughs> ใช่พี่
Down to 5 seconds.
นี่เสียงอยู่ เฮ้ยพี่ตรงนี้ไม่ต้องติด
Op 4 has located the bomb.
ตรงนี้ด้วยก็ไม่ต้องติดเหมือนกัน
อ้าวไอ้เหี้ยกูทำลายเครื่องคนอื่นเขาไปแล้วกูขอโทษ
ไม่ต้องติดขับขันพี่เอ้ยเดี๋ยวใครยิงอะไรผมยิงไปว่า อ่ะเออถ้าเนี่ยเนี่ยเอาขันตรงนี้ออกพี่ตรงนี้ไม่ต้องใส่ครับขัน เอาออกไปเลยพี่ดึงออกกด F
การเอาออกเอาออกแล้วไปติดตรงอื่นแทน
ใช่ เฮ้ย
มาละมาละ
มาแล้ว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 บัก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 ได้ยิน
มาฝั่งนี้ การติดพื้นเลยติดพื้นเลยการติดพื้นเลย การเอาข้ามคานไปติดตรงนู้นเออ
เฮ้ยพี่ข้างบนข้างบนระวังข้างบนพี่ปอนระวังข้างบน
นั่นน่ะมาร์กหนึ่งอ่ะปิงหนึ่งปิงหนึ่ง
ปอนระวังข้างบน
เออรู้แล้ว
แลม แลมบนแลมบน อย่าไปพีกนะพี่
จริงๆมึงควรจะติดข้างล่างนะการแต่ไม่เป็นไร ไปลองลอง
พี่การเข้ามาก่อนพี่แถวนั้นอันตราย
เออเดี๋ยวกูตายโง่ไอ้เหี้ย
มันเปิดรูอยู่เนี่ยพี่
เออคนเล่นมันโง่
โอ้ยบอกเฉยๆ อันนี้ใครติดอะไรอ่ะอ๋อ
ๆไปดิ ไม่ได้มี
เดี๋ยวผมช่วยระเบิดไหมระเบิดรูให้
ไม่มีครับ
เฮ้ยพี่ฟุกอย่าบังโอ้โห
ไม่เป็นไรก็ได้
อดเลย
เดี๋ยวผมจะไปเล่นห้องฝั่งนู้น
กูว่าเดี๋ยวพี่ฟุกตาย
มีตัวมาร์คสองนะโล่
สวย ชั้นสองสามตัวเลยพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
กูบอกแล้วว่าพี่ฟุกต้องตายแล้วพี่ฟุกก็ตายจริง
ย ไม่มึงพูดจาอย่างงี้อ่ะครับน้องๆ
ๆก็ผมบอกพี่แล้วผมเตือนพี่แล้วนะพี่แต่พี่ไม่ฟังผมเลย
กูบินได้เฉยๆหรอก กูไม่ได้ยินมึง อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง mark สาม
พี่การพี่การ
mark สามมันส่งโดรนเข้ามา
พี่การพี่การดูปิงสี่ไว้พี่
mark สามมันส่งโดรนเข้ามา
เฮ้ย
เฮ้ย
mark สามมันยืนโง่
พี่การถอยมาระวังระวัง
เอ้าไอ้เหี้ยกับดักกูโดนใครอะ
ไป
Op 4, last operator standing.
ชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบหน่อยครับ
โอ้ยครับพี่ชาย
ภาระจริงๆเลยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่
ไอ้เหี้ยกับ ดักกูขายออกแล้วเว้ย
Down to 15 seconds.
<chuckles>
เฮ้ยพี่มันยังขดอยู่ข้างบน
10 seconds left.
เฮลแย่
จบซะแล้ว น่าเศร้าใจ
Op 4 eliminated. Mission successful.
โอ้อ่อนไหวพวกเนี้ย
เอ้ย เกินไปน้องๆ
เนี่ยโอ้ยพี่ปอนยิงโคตรโหดยิงไป10ตัวพี่ปอนอ่ะพี่แต่คนได้เอ็มคือ
เฮ้ยยัดแค่ เฮ้ย เฮ้ย
จริงคนนี้เขาของจริงเมีย
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูได้ MVP สัตว์
เนี่ยว่าคนนี้เขาของจริงเขาคะแนนน้อยแต่เขาของจริง
มัน ได้กี่ตัววะน่ะ
ได้สามตัว โคตรโหดโคตรอันตรายผมบอกเลยคนนี้เก่งสุดในเกมแล้ว
เอ๊ะสกอร์ช่วยน่าจะเยอะอะสกอร์ช่วยน่าจะเยอะหรือเปล่าไม่ดิ อ้าวไอ้เหี้ยแล้วได้ M ได้ไงวะ